และอีกหนึ่งมาตรนางที่สยบแฟนๆ ได้อยู่หมัดก็ต้องเป็นภาพโพสท่าสง่างาม หลังตรงอกแอนอยู่บนอานม้านะคะ ที่รับรองว่าใครเห็นก็ต้องหลงไหลใฝ่ฝันกันอย่างแน่นอนค่ะ ล่าสุดนะคะ ผู้จัดพี่แหม่มทิติมาแห่งค่ายโนพรอบเบมนะคะ ก็เลยจับเอานางเอกสาวยาย่าอุรัสยา ลูกสาวเจ้าของฟาร์มพัสวัตนะคะในละครชื่อขลังแข็งแกร่งเรื่องล่าสุดอย่างดวงใจอัคนีค่ะ มาเข้าคอร์สเรียนขี่ม้าอย่างจริงจังเพื่อเตรียมเข้าฉากในฐานะที่รับบทเป็นลูกสาวเจ้าของฟาร์มพัสวัตนะคะ ที่ใช้ชีวิตอย่างห้าวหาญขี่ม้าช่ำชองอยู่ในไร่ค่ะ โดยมีพระเอกลูกครึ่งซามูไรตัวจริงอย่างณเดชน์คุมิกิยะนะคะ ที่เกี่ยวก้อยกันมาขึ้นคร่อมเรียนวิชาอัศวินขี่ม้าขาวพร้อมกันอีกด้วยค่ะ ว่าแต่ความรู้สึกแรกที่ทั้งคู่ต้องมาอยู่บนม้านะคะ ซึ่งเป็นสัตว์สี่เท้า และต้องมาครวบเป็นครั้งแรกในชีวิตเนี่ยจะออกอาการประหม่าและตกใจขนาดไหนไปฟังเขาทั้งสองคนเมาส์กันเลยดีกว่าค่ะ
วันนี้ก็มาขี่ม้า ก็มาขี่กับน้องเขาเป็นครั้งแรก แต่ผมก็มาขี่นี่ประจำแล้วแหละ ครับ ก็ดีครับ ฮะ ยากไหมครับ
ก็ยากนิดนึงอะค่ะ คือไม่คุ้นเคยกับม้าตัวนี้มากอะค่ะ ก็ยากหน่อย
ผมก็อายน้องนะฮะ เมื่อกี้เห็นน้องขี่แล้วมันควบไม่ได้น้องควบได้แล้ว
หนูรู้สึกว่าม้าเขาจะมีเซนส์อะค่ะ คือถ้าตัวเองรู้สึกเหมือนควบคุมม้าได้ก็ม้าเขาก็จะรู้เหมือนกันว่า โอ้คนนี้นั่งขึ้นมาแล้วก็เขาน่าจะขี่ได้ค่ะ คือต้องเหมือนมั่นใจในตัวเองว่าจะขี่ได้ค่ะ
ฝากด้วยนะครับกับ ดวงใจอัคนีครับผม